皆さんおはようございますที่แพรรี่ออกต่างจังหวัดเราก็เลยต้องเตรียมอาหารเช้าให้ตัวเอง overnight oat ทานแล้วนะคะ
ขอให้วันนี้ไปทัน
นี่ทุกคนให้ดูมันก็คือโอ๊ตใส่กับโยเกิร์ตมะพร้าวแพรรี่ไม่ใช่กินเนาะใช้โยเกิร์ตมะพร้าวแล้วก็ใส่ด้วยเมล็ดฟักทองแล้วค่อยขยับ เป็นมากคือแพรรี่กินโยเกิร์ตมะพร้าวเพราะว่าแพ้นมวัว <laughs> ทำง่ายมากทุกคนทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วคือโอ๊ตมันก็จะแบบนุ่มนิ่มแบบนี้เลย วันนี้แพรรี่ออกต่างจังหวัดนะคะ ไปทำภารกิจ CSR ค่ะ เป็นอาสาสมัครช่วยทาสีให้โรงเรียน ทุกคนรู้ไหมคำว่า CSR มันย่อมาจากอะไรแพรรี่เดานะ C ตัว C เนี่ยน่าจะหมายถึง corporate หรือบริษัทหรือองค์กร ส่วนตัว S เนี่ยก็น่าจะเป็น social ก็คือสังคม แล้วก็ตัว R responsibility หรือความรับผิดชอบ นะคะ ฉะนั้น CSR หมายถึงการที่องค์กรเนี่ยมีความรับผิดชอบต่อสังคมหรือ community หรือสภาพแวดล้อมรอบข้างนะคะ
ทุกคนวันนี้แพรรี่มาทำกิจกรรม CSR นะคะ ที่โรงเรียนวัดจันเจริญอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่าตอนนี้งานทำอะไรแล้วบ้าง ตอนนี้เขาก็จะเริ่มนะคะทาสีโรงเรียนผ่านทั้งหลัง
เห็นไหมคะ มีอาคารข้างหลังเล็กๆหนึ่งหลัง
To be able to contribute to society in future. So it is a place of learning, but it is also a place of fun and joy. It is a place of happiness.
ไหนนะคะเนี่ยมาจากไหนอะ
ชุดค่ะ ขอไป10ได้30โอ้โห ต้องแบบเบิ้ลนะคะ เดี๋ยวไม่เสร็จเดี๋ยวไม่
นี่นะคะ เรามาทาสีโรงเรียนประถมนะคะ PM ของเรา โอเค เราจะมาดูกันว่าทีมงานเราโอ้เริ่มทาไปแล้วนะคะ
ก็เลยวันนี้ต้องเสร็จเนาะ จริงๆ แผนคือเริ่มประมาณ9โมงแล้วเสร็จบ่าย2แต่ว่าคิดว่าทีมงานของเราแบบทำงานได้ดีอยู่แล้วนะคะ สามารถทำเสร็จก่อนเวลาแน่นอนเพราะว่าวันนี้ขนกันมา30 คนเลยเนาะ
โอ้ยแม่แม่แม่
คุณดินแดนเราก็ต้องทำสีค่ะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ถ้าตอนนี้นะคะ หน้าไปแล้ว มือยังอยู่เพราะเราป้องกันด้วย นะคะ ตอนนี้ความคืบหน้า progress ได้เท่าไหร่ละคะ progress ของการวันนี้ ถึง 50หรือยังคะ 40%นะคะ ผ่านไปแล้ว ตอนนี้นะคะ9โมง40ผ่านไปแล้ว40นาทีเราสามารถทำ progress ได้ 40%โอ้ไม่แย่ค่ะไม่แย่ วันนี้เรามาธีมสีอะไรคะทำไมฝั่งนี้ถึงสีฟ้า สีฟ้าภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไรคะสีฟ้า สีชมพูสีฟ้านะคะ เราจะเรียกว่าเอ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 าสีฟ้านะคะ ก็แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็วันนี้มาทำ CSR กับบริษัทเนาะก็แพรรี่เพิ่งทำกิจกรรมทาสีนะคะวันนี้คือสภาพหลังจากทาเสร็จนะคะผมก็คือได้สีเหลืองปลายๆแล้วก็สีฟ้ามาเป็นของแถมเนาะแล้วก็ระหว่างที่ทำกิจกรรมเนี่ยรู้สึกว่าได้ข้อคิดหลายข้อเลยนะทุกคนแพรรี่จะมา list ให้ฟังประมาณ3ข้อหลักๆเนาะข้อแรกนะคะก็คือทำให้มากกว่าพูด ระหว่างที่เราทำอะแน่นอนว่ามันก็มีทั้งคนที่สนุกกับการทำสิ่งนี้ หรืออาจจะไม่ joy อะไรเงี้ยก็มีมันก็จะมีคนเหนื่อย มีคนบ่นมีคนไม่พอใจอะไรเงี้ยคือการที่เรา พูดเอาแต่พูดพูดพูดบ่นบ่นบ่นคอมเมนต์ไม่พอใจ มันคือการที่เราดึงดูดสิ่งที่เราไม่ต้องการเข้ามา คือเราไม่ชอบอะไรเราพูดใช่ไหมแต่ยิ่งเราพูดสิ่งที่เราไม่ชอบอะมันก็คือดึงสิ่งนั้นมาหาเรา ถ้ารู้สึกไม่พอใจก็หยุดเราไปทำอย่างอื่น แต่สำหรับแพรรี่อะแพรรู้สึกว่าแพรรี่ joy แพรรี่สนุกก็คือไม่ได้รู้สึกเหนื่อย มีคนมาถามแพรรี่ว่าเหนื่อยไหมคะพี่แพรรี่อะไรเงี้ยแพรรี่ก็สนุก คือถ้าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเมื่อไหร่อะพลังงานเราจะ drop ลงฉะนั้นแพรรี่พยายามใส่ mindset ในหัวตัวเองว่าสิ่งที่ฉันทำตอนนี้มันสนุก แล้วฉันก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดแพรรี่ก็เลยตั้งใจทำเรื่อยๆตั้งแต่ก็คือตั้งแต่9โมงถึงบ่าย3 6ชั่วโมงก็คือ joy มากทุกคนมันเป็น state ที่รู้สึก flow มาก แล้วก็ข้อ 2 คือเรื่องของการเป็นผู้นำเนาะก็คือการไม่เอาความรู้สึก bias หรือความรู้สึกส่วนตัวมาตัดสินการกระทำอะไรบางอย่าง คือแพรรี่มองว่าการเป็นผู้นำเนี่ยมันต้องมีความเท่าเทียมนะคะ ทั้งต่อตัวเองแล้วก็ผู้อื่นอยากให้ผู้นำคนที่เป็นผู้นำนะคะ หรืออนาคตที่จะเป็นผู้นำเนี่ยพยายามค่ะ อย่าเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาเป็น matter หรือเป็นปัจจัยสำคัญในการที่เราจะตัดสินใจทำอะไร เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นนะคะมันเหมือนเป็นความคิดเล็กคิดน้อย ถ้าเรามัวแต่แบบคิดมากเรื่องอยู่นี้นะคะเราจะไม่สามารถไปต่อได้ ให้มอง purpose หลัก ให้มองวัตถุประสงค์หลักว่าเรามาทำสิ่งนี้เพื่ออะไรข้อ3นะ ถ้าเราเลือกแล้วว่าเราอยากมาทำสิ่งเนี้ยให้เราตั้งใจทำถ้าเราไม่ได้มาด้วยความตั้งใจอะค่ะแน่นอนเราจะเกิดความรู้สึกเหนื่อย <laughs> ความรู้สึกไม่พอใจไม่อยากทำอยากกลับแล้ว มันก็มีคนรอบข้างที่เริ่มบ่นเริ่มอะไรเงี้ยแต่ก็นะคะมันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะคะ แต่ว่าการที่เรารู้สึกแบบนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรา fade เรา down ตัวเองลงนะคะฉะนั้น
ถ้าเราตัดสินใจอะไรแล้วที่เราจะทำอะไรอ่ะให้ใส่ความตั้งใจไปเต็มที่แล้วก็ทำมันออกมาอย่างวันนี้แพรรี่ก็คือได้ทาสีประตูกำแพงห้องเรียนอะไรเงี้ยค่ะทาสีขอบหน้าต่างเนี่ยคือไม่ได้มีความรู้สึกในหัวเลยนะว่าเหนื่อยเพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะทำให้มากกว่าพูดถ้าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยอ่ะ เราก็ไม่อยากจะทำต่อถูกไหมแต่ถ้าเราบอกว่าเราสนุกเรา joy เรา enjoy มากเรา flow สุดๆแหละ แพรรี่ทำไปโดยที่ในหัวไม่ได้คิดเรื่องอะไรเลยนอกจากโฟกัสกับสิ่งที่อยู่หน้า คือการที่มาทำงานตรงเนี้ยทุกคนมันเหมือนกับเอาตัวเองออกจากสภาวะของ white collar หรือคนที่ทำงานออฟฟิศที่ใช้สมองอย่างเดียวมาใช้แรงงานบ้างนะคะเป็น blue collar บ้างก็คือมาใช้แรงงานมาทาสีมาแบบโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้นอีกข้อหนึ่งนะคะเพิ่มอีกข้อหนึ่งข้อ4ก็คือ การมาทำกิจกรรมวันนี้ทำให้แพรรี่ได้โฟกัสอยู่กับปัจจุบันโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้นก็พออย่าข้ามไปทำอย่างนู้นอย่างนี้คือตอนนี้คือจับพู่กันทาสีก็ทาสีทาสีอย่างเดียวใครจะมาพูดอะไรก็ทาสีฉันจะทาสี เพราะวันนี้ฉันมาเพื่อทาสีก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วเราก็จะรู้สึกภูมิใจรู้สึกพอใจแหละเหมือนเรามี commitment กับตัวเองว่าเราจะทำอะไรแล้วเราได้ทำสิ่งนั้นเนี่ยมันก็รู้สึกพึงพอใจในตัวเองแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่ดีมากเลยก็อากาศร้อนด้วยนะขอให้ทุกคนมีช่วงเวลาที่ดีแล้วก็พยายามมองหาสิ่งที่เราจะสามารถเรียนรู้ได้ในทุกๆสถานการณ์นะคะก็ขอให้เป็น Have a nice day Bye โอเคทุกคนสวัสดีอีกรอบนึงนะคะเมื่อกี้ก็คือ reflection ไปแล้ว รอบนึงนะคะวันนี้มีเสียงหนึ่งที่แพรรี่รู้สึกว่าเฮ้ยได้ยินคำนี้เรารู้สึกว่าเราได้ข้อคิดก็คือทำไมทำความดีมันเหนื่อยจังเลยทุกคนจะบอกว่าถ้าเรามีความคิดนี้แต่แรกเรากำลังไม่ได้ทำความดีเรากำลังทำเพื่อให้ใครสักคนเห็นว่าเราทำความดี ฉะนั้นอะไรที่เป็นการทำจิตอาสาทำความดีทำเพื่อคนอื่นเนี่ยมันต้องทำด้วยความรู้สึกที่ออกมาจากใจเราเราอยากจะทำให้เราจะทำจริงๆเรารู้สึกว่าเราพอใจที่จะทำเราก็ทำค่ะแต่ถ้าเราเกิดความรู้สึกเหนื่อยเราไม่อยากทำอย่าทำค่ะเพราะว่ามันเป็นการที่เหมือนจิตเรามันไม่ได้บริสุทธิ์พอที่จะทำสิ่งนั้นนะคะก็ไป ทบทวนตัวเอง ไปทำความเข้าใจตัวเองอีกครั้งหนึ่งดีๆหรือไปสำรวจตัวเองจิตใจตัวเองดีๆก่อนนะคะก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรแล้วก็เรื่องที่3เนี่ยเป็นเรื่องของภาวะผู้นำอันนี้มันเป็นสิ่งที่ถ้าวันหนึ่งเนาะเราได้แบบมีโอกาสได้นำใครเนี่ยให้รู้สึกว่าแพรจะบอกตัวเอง ว่าการเป็นผู้นำอะ สองเรื่องที่เรียนรู้วันนี้ก็คือ1เราต้องทำมากกว่าสั่ง <laughs> เราต้องทำให้เป็นแบบอย่าง ถ้าเราแบบอยากให้ใครทำอะไรอะการที่เราเอาแต่สั่งเอาแต่บอกเขาว่าทำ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 สิแต่แม้แต่ตัวเราเองอะยังไม่ทำเลยอะทำไมเราถึงกล้าไปสั่งคนอื่นถูกไหมคะฉะนั้นถ้าเราเป็นหัวหน้าคนหรือเป็นผู้นำเนี่ยเราต้องทำสิ่งนั้นให้ได้ก่อนที่จะไปบอกคนอื่นให้คนอื่นทำสิ่งนั้นเรื่องที่2สำหรับภาวะผู้นำก็คือการไม่คิดเล็กคิดน้อยการคน มอบหมายงานคนเนี่ยถ้าเรามัวแต่คิดเล็กคิดน้อยคิด นู่นคิดนี่คิดนั่นเนี่ยสามารถ control อะไรได้นะคะ เราจะใช้อารมณ์หรือความรู้สึกส่วนตัวในการตัดสินเรื่องบางอย่าง โดยที่มันอาจจะไม่ถูกต้องจริงๆ ฉะนั้นถ้าเราสามารถมองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันแบบไม่ได้matter มากอะมันก็ทำให้เราสามารถทำหน้าที่หรือทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ขออนุญาตแบบ จบไปเท่านี้ก่อนนะทุกคน เพราะว่าแพรรี่ต้องขับรถกลับแล้วนะคะ bye.